สวัสดีนะครับ พบกับผมนะครับ ก็ช่อง StyleOum นะครับ วันนี้ก็จะมาถ่าย มีดหมอนะครับ ก็จะมาบอกการดู ใบมีดนะครับ ว่าใบเหล็กใบเหล็กขาวนะครับ แล้วก็ ใบสแตนเลสนะครับ ว่าดูยังไงนะครับ อืม มีดมีดนะครับ ใบเหล็ก ถ้าใบเหล็กก็จะเป็น แบบ ขึ้นสนิมนะครับ ใบเหล็กขาวก็จะเป็นเหล็กขาวนะครับ ที่เงาแต่ว่ามีส่วนผสมของ เหล็กนะครับ วิธีการดูนะครับ ก็จะใช้แม่เหล็กเลยนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ เพราะว่าบางที ก็ยังแยกไม่ออกนะครับ ว่าจะเป็นใบเลสหรือว่า ใบเหล็กขาวนะครับ เดี๋ยวก็จะมาลองใช้แม่เหล็กดูดดูกันเลยนะครับผม บางทีเรามองด้วยตาเปล่านะครับ ก็ อาจจะแยกไม่ออกนะครับ ถ้าบางคนเขาดูออกกันแล้วนะครับ ก็จะดูออกว่า ใบ เหล็กขาวอะไรเงี้ยครับ ก็จะมี สนิม เป็นสนิมขุมขึ้นบางจุดนะครับ เล็กๆนะครับ ต้องสังเกตดีๆนะครับ แต่ถ้าดูยังไม่ ขาดมากอะไรเงี้ยครับ อย่างส่วนตัวผมเลยนะครับ ผมก็ยังดูไม่ไม่ขาดมากนะครับ เพราะบางที ใบเหล็กขาวอาจจะไม่ไม่ขึ้นเป็นสนิมขุมอะไรเงี้ยครับ มาเริ่มเล่มแรกกันเลยนะครับ ก็เป็น ของหลวงปู่บุญตานะครับ วัดคลองเกตนะครับ เล่มนี้เคยถ่ายให้ชมกันแล้วนะครับผม แต่คลิปน่าจะนานมากแล้วครับ นี่นะครับ เห็นชัดไหมครับ แต่ก็ดูดเบามากนะครับเล่มนี้ นี่ นี่นะครับ ทีแรกเล่มนี้ผมก็ดูเป็นใบ ใบสแตนเลสนะครับเนี่ย แต่พอมาใช้แม่เหล็กดูดดูนะครับ นี่นะครับ ต่อไปเป็นเล่มของ หลวงพ่อบุญมีนะครับ ช่างตีนะครับ แต่เดี๋ยวจะมาถ่าย ถ่ายละเอียดให้ดูอีกทีนะครับ นี่ วันนี้ก็จะมาดูดใบมีดดูอย่างเดียวนะครับ โอ้โห เล่มนี้ดูดแรงมากเลยนะครับ ใบเหล็กนะครับ เรามอง ด้วยตาเปล่าก็รู้เลยนะครับ เล่มนี้ อืม แต่ดูดแรงมากครับ นี่นะครับ ต่อไปเป็นอีกเล่มนะครับ หลวงพ่อบุญมีครับ งานช่างเจริญครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายแยกให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ใบเหล็ก ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ <coughs> ส่วนเล่มนี้นะครับ เป็นหลวงพ่อโมนะครับผม วัดจันทนารามนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่าย แยกให้ดูนะครับ ส่วนหลวงพ่อโมนี่นะครับ เป็นใบสแตนเลสนะครับ แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ ดูดติดแต่ติดน้อยมากนะครับ น่าจะมีส่วนผสมของ เหล็กด้วยนะครับ นี่ตรงปลายนี่ดูดติดนะครับ แต่ช่วงใบช่วงโคนนี่ไม่ติดนะครับ ติดเบามากนะครับ นี่นะครับ ต่อไปเป็นอีกเล่มนะครับ เล่มช่างตีนะครับ หลวงพ่อบุญมีครับ วัดเขาสมอคอน ใบนี้เป็นใบเลดเลยครับ นี่นะครับ ครับ ก็วันนี้ ก็มาบอกวิธีการดูนะครับ ใบเลด ใบเหล็ก ใบเหล็กขาวนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ